มีมีใกล้กว่ามีใกล้กว่า
รักพี่ให้เคยค่ะอยู่ในอัลบั้มชุดลูกทุ่งงานรักนะคะ เต้นเพื่อชีวิตแนวไหนนะคะ ขอเสียงปรบมือจังหวัดเลยจ้ะ ก็พี่ใครเลย รักพี่ไทยได้คนเดียวนะพี่ พี่แทนพี่น้องก็ชอบก็ชอบพี่แทนพี่หลวงบางกอกบางลีอยู่เป็นบางนี้ไม่เคยสนใจ หนุ่มหล่อมาเลยในตา เขาจับมือหน่อย เพื่อนก่อนนั้นรู้ถ้าเธอชอบก็บอกทุกคน สเปคสเปคให้เคยไม่ต้องการ มีเสือหลายลายมาชวนน้องไปเที่ยวภูเก็ตน้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่นกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกคนชื่อลือลั่น ปะการังสวยหินงามใสขาวเอาไทยแล้วนั้นเสียงน้องอ้อนทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าที่ใครน้อย แฟนเก่าสมัย ยัง เลยพี่ ใครเอ่ยไปแล้วก็ก็ไม่ผ่านน้องไฟน้องพันก็เพียงแต่พี่ใครในคนนี้คือยอดดวงใจ